ดวงชะตารับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง คนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ ระวัง ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ขออนุญาตใช้คำนี้นะครับ กำขี้ดีกว่ากำตด ให้ท่านระวังให้ดีนะครับ ปัญหาต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตา ปีนี้เกิดขึ้นในโชคชะตาตั้งแต่ต้นปี ปัญหาเข้ามามีการใช้เล่ห์เหลี่ยม มีการหลอกล่อ มีการที่จะยื้อเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนลายมือกากบาทบอกได้เลยว่า ถ้าท่านดูดวงชะตาแล้ว ท่านต้องรีบคว้าไว้ก่อน เรียกกรรมที่ดีกว่ากรรมตด ปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดี ดวงชะตานะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง แต่รู้สึกเศร้า รู้สึกเศร้าหมองกับปัญหาต่างๆ ทำไมคุณถึงปรับเปลี่ยนหรือว่าทรยศเรา เราไปทำอะไรให้คุณนะครับ นี่คือโชคชะตาของท่านตั้งแต่ต้นปี ท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง ท่านเปรียบเหมือนดังเสือใหญ่ แต่เสือที่รู้สึกว่ามันไม่อยากจะมอบให้ใครแล้ว มันไม่มีความเมตตาให้กับใคร มันไม่มีอะไรที่จะต้องพูดคุยกันแล้ว มันจบกันไปแล้วนะครับ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นท่านรู้สึกปิดกั้นตัวเอง รู้สึกว่าไม่อยากให้ รู้สึกต้องการทวงคืน ท่านทำถูกแล้วครับ นะครับ โชคชะตาของท่านนะครับผมเหมือนโดนปิดกั้น ด้านซ้ายสามดาบ ด้านขวาสามดาบ มุ่งตรงไปข้างหน้า เอาจริงเอาจังกับปัญหาต่างๆ แต่ว่าเรื่องบางเรื่องสังเกตในโชคชะตาให้ดี เรื่องไหนที่เป็นของเราท่านคว้าไว้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเล็กเก็บน้อยเก็บดอกเบี้ยเก็บทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สิ่งที่เราควรจะได้นะครับ อย่าปฏิเสธนะครับ ถึงแม้มันจะเล็กน้อยเพียงเล็กนิดนะครับ หลักร้อยหลักพัน ท่านก็ต้องคว้าไว้ก่อนนะครับ รวมเข้ามันก็เป็นก้อนใหญ่ ต้องค่อยทยอยคืน ต้องค่อยทยอยคืนนะครับ โชคชะตามุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ปวดหัวนอนไม่หลับนะครับ ท่านกังวลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับ ถึงแม้ดวงชะตาท่านจะมีเงินล้านร้อยล้านพันล้าน แต่ว่าท่านก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินเล็กๆน้อยๆ หรือว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆ ความรักเล็กๆน้อยๆ ฉันจะหาใหม่ก็ได้ ทำไมจะหาใหม่ไม่ได้ ในเมื่อโชคชะตาตกตำแหน่งมหาเสน่ห์ คนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ ท่านมีความสุขเกี่ยวกับเรื่องความรัก ใครบางคนจะนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาให้แก่ท่าน เรื่องราวต่างๆต้องปล่อยวางให้หมดไปสิ้นทำตัวเองให้มีความสุขในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ปีนี้นะครับท่านจะได้ค้นพบมองหาอะไรใหม่ๆความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเริ่มประดิษฐ์ประดอย คุณจะได้ริเริ่มประดิษฐ์ประดอยเกี่ยวกับเรื่องความรักตำแหน่งหน้าที่การงานได้หมดเลย แต่ว่าเรื่องบางเรื่องนะครับผมสิ่งที่ท่านลงทุนไปแล้วต้องรีบคว้าไว้ อย่าช้าครับอย่าช้าครับ ส่วนไหนทำได้ทำเลยนะครับส่วนไหนหุ้นส่วนตรงไหนเป็นของท่านขายเลย นะครับทำให้มีกำไรทำให้ท่านประสบความสำเร็จ ทำให้มีข่าวดีนะครับแสงสว่างกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านในปีนี้ ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเพราะบุญกุศลวาสนาปักธงรอท่านแล้ว บุญกุศลวาสนาปักธงรอท่านแล้วแต่ว่าแน่นอนครับอุปสรรคก็ต้องเข้ามาด้วยนะครับยิ่งบุญมากอุปสรรคก็มากตาม นะครับท่านอย่าคิดว่าบุญมากจะต้องไม่มีอุปสรรคเลย เขาก็มาทดลองใจท่านเพราะว่าท่านเป็นสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจเทวดาทดลองเป็นเรื่องปกติ บุญกุศลวาสนาจะเกิดขึ้นในปีนี้ต่อเมื่อ เพศตรงข้ามเข้ามาหนุนนำหรือว่าคู่รักของท่านเข้ามาหนุนนำ เข้ามาเจรจาเข้ามาบอกกล่าว ทำให้ท่านรู้สึกฉันจะต้องทำอะไรบางอย่างแล้ว มันถึงเวลาบุญกุศลวาสนาสิ่งต่างๆครอบครัวสุขสันต์หรรษา ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองมีเกณฑ์ที่ต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ก็บอกแล้วไงครับกำขี้ดีกว่ากำตด นะครับเพราะฉะนั้นท่านจะต้องตัดสินใจ เลือกอะไรบางอย่างสังเกตให้ดีนะครับ นะครับไม่ใช่ทุกอย่างที่จะเข้ามาดีหมดหรือว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่เข้ามาไม่ดี ท่านต้องสังเกตให้ดีว่าธุรกิจการงานตัวไหน ติดขัด นะครับหรือว่ามีการฉ้อฉลหรือว่ามีการหลอกลวง นะครับผมจะต้องจัดแจงตัด นะครับผมตั้งแต่ต้น นะครับกำขึ้นมาก่อนนะครับถึงแม้จะไม่ได้อะไรนะครับผมหลักล้านหลักร้อยล้านยังไม่ได้อะไรจะรอหลักพันล้านมันคงได้ยาก เพราะฉะนั้นเลือกให้ดีนะครับผมเอาขึ้นมาปรับเปลี่ยนธุรกิจการงานการเงิน นะครับผมตัดสินใจอย่างเด็ดขาด นะครับถ้าท่านไม่ได้คุมธุรกิจการงานด้วยตัวเองแต่ถ้าท่านมั่นใจแล้วนะครับผมว่าธุรกิจตัวนี้ดีท่านทำไปเลยครับโชคชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี ดวงชะตาของท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตาดาบสองคมเกิดขึ้น นะครับคิดให้ดีไตร่ตรองให้ลึกซึ้ง มองการไกลถึงอนาคต แบ่งปันในโชคชะตาท่านจะได้พบหญิงงามนะครับหนุ่มรูปงาม ที่จะมาช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเจรจาต่อรองและก็นำพาท่านไปสู่ความประสบความสำเร็จ ผู้ที่มีความรู้ขอทำนายว่าผู้ที่มีความรู้จะมาบอกกล่าวท่าน ว่าโชคชะตาท่านควรจะไปหันไปทางทิศทางใด และจะส่งเสริมหนุนนำบางครั้งบางคราวท่านจะต้องทำตัวน่าสงสาร นับอเซาะ ออดอ้อนนับไม่ว่าจะเป็นท่านชายหรือท่านหญิงนะ ท่านจะต้องทำตัวในลักษณะนี้เพราะว่าโชคชะตาท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ที่ชะตาที่ต้องมีใครบางคนเข้ามาสนับสนุน เข้ามาค้ำชูเพราะฉะนั้นเราต้องอ้อนเป็นนะครับ ครับทำตัวให้รู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอ อย่าฮึกเหิมอย่าแข็งกระด้าง และดวงชะตาท่านจะเปิดและทำอะไรเงียบๆกำขี้ขึ้นมาดีกว่ากำตด นะครับผมไม่เหลืออะไรแล้วนะครับผมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา นะผมความสุขความเจริญมั่งคั่งจะเข้ามาในท้ายปี ครับกลางปีมีเรื่องให้แก้ท้ายปีประสบความสำเร็จ ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างแสงสว่างจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน สุขสมสมหวังดังใจหมาย จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดนะครับผมท่านจะได้มีผู้รู้วิชาความรู้มาบอกท่าน ในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นการไปเข้าคอร์ส เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวใหม่ๆเทคโนโลยีนะครับสิ่งใหม่ๆสิ่งที่บังเกิดในโชคชะตา เพราะฉะนั้นท่านอย่าตัวปิดกั้นนะครับอย่าปิดกั้นตัวเองนะครับในปีนี้นะครับผมอย่ามัวแต่คิดมาก นะครับผมสิ่งไหนไม่ดีมองแล้วไม่ดีก็คือไม่ดี มันจะเปลี่ยนเป็นดีมันทำได้ยาก นะครับคนไหนไม่ดีคิดร้ายกับท่าน นะครับท่านก็ดูแล้วท่านก็รู้สายลายมือกระบาดเซนแรงสัมผัสถึงภาวะจิตใจของเขา นะครับว่าเขาคิดอะไรกับเราท่านก็รู้นะครับผมเพียงแค่ body language บ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาก็รู้ทันที นะครับหน้าเขาคิดอะไรเขาทำอะไรเราก็รู้เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ใครคิดไม่ดีท่านจะต้อง จัดการ ครับเปลี่ยนแปลงปรับปรุงนะครับไม่ใช่ไปประหารประหารเขานะครับแต่ว่าให้ให้ปรับปรุงหลีกหนีห่างไปให้ไกล นะครับผมคนไหนดีคบไม้ตลอดชีวิต คนไหนไม่ดีจะอยู่ด้วยเพื่ออะไรแต่ว่าถ้ามีผลประโยชน์ท่านก็ต้องปรับปรุงแก้ไขปรับตัวให้เข้ากัน ไม่มีใคร perfect ในโลกนี้ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านจะมีความสุขราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มท่านจะทำอาชีพเสริมอะไรท่านก็จะทำได้ท่านจะปลูกผักพืชผักสวนครัวหรือปลูกอะไรก็แล้วแต่ท่านก็จะทำได้ ท่านจะเริ่มริเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆที่ไม่มีใครกล้าทำท่านก็จะทำได้ ปีนี้ทำได้เลยนะครับผมร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองประสบความสำเร็จแต่ระวังเจ้ากรรมนายเวรที่เข้ามาตามติดตามตื้อตามทวงหนี้ตามทวงหนี้สินต่างๆนะครับถ้าเคลียร์ได้ก็เคลียร์ไปนะครับผมถ้าเคลียร์ได้ก็เคลียร์ไปให้มันจบจบกันเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะมากีดกั้นโชคชะตาของท่าน ไม่ให้ประสบความสำเร็จง่ายๆและเราจะปล่อยให้พวกเขามากีดกั้นเพื่ออะไร ในเมื่อท่านสามารถประสบความสำเร็จด้วยตัวท่านเอง ท่านจะไปสนใจสิ่งใดในโลกนี้ทำไมล่ะ นะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีความสุขความเจริญรุ่งเรืองมาพยองมาเกิด นะครับมันจะฮึกเหิม นะผมปีนี้ท่านจะฮึกเหิม ท่านจะรวย ท่านจะเพ่งท่านจะปังนะผมประหัตประหาร นะครับผมช่องเรานะหมอซันเป็นกำลังใจกับท่าน นะผมสู้ต่อสู้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะผมเป็นเรื่องปกติสายลายมือกบาทอย่าท้อถอยครับอย่าท้อถอยปีนี้อย่าท้อถอย นะผมถ้าท่านรู้สึกย่ำแย่นะครับผมอดทนคิดถึงเงินเอาไว้นะครับคิดถึงเงินเอาไว้เราไม่ได้อยู่กับเขานานหรอก นะผมคนคนนี้คุยกันจบก็รับเงินแล้วก็จบกัน นะผมเพราะว่ามันอึดอัดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตา นะผมรับเงินให้ท่านเป็นเศรษฐีเงินล้านแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายอดทนนิดนึงครับ เพราะว่าหน้าของท่านเศร้า มันเซ็งอ่ะมันไม่กล้ามันเบื่อ กับการที่โดนกระทำมานะครับผมการที่ท่านโดนกระทำมานะครับ สิ่งต่างๆที่บังเกิดในโชคชะตานะครับผมยื้อแย่ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง นะครับผมไม่ต้องกลัวครับแต่อย่าท้อถอยเป็นใช้ได้นะครับผมโอเคครับขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญมีสิ่งดีๆบังเกิดร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับผมร้อยล้านพันล้านให้ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขภาพจิตสมหวังนะครับผมเจอใครไม่ดีปล่อยวางให้หมดครับสาธุสาธุสา ธุ